ทั้งสองกุกทั้งสามกุก
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสวัสดีอาทิตย์ครับผม มื้อนี้ก็มาทั้ง จานคำพันธ์ครับผมมื้อนี้
เอาอีกคือเก่าบ้างนี่
หลังจากที่เมื่อวานนี้ลุยครับจาน กับทีมงานครับผม
เอาหอยไว้เครื่องไว้ตัวอาจารย์เฮ้ยอาจารย์
กับมื้อนี้ก็มาหาจานคำพันธ์ครับผมแต่ว่าก็มาครับ
ให้ตะปูหอยผมเอ็ดไว้หมดแต่ตะปูอ้อมเนี่ย
จานตู้ก็ครับจานตู้ครับสวัสดีครับจานคำพันธ์ครับ
สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับมา
เอามาล่างน่ะ
มาเถียงไฮเถียงหน้าของจานคำพันธ์เลยครับ
นี่ละเรื่องนี่ละที่โมดิฟายใหม่อยู่เรื่องนี้
มื้อนี้ ครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูพิเศษต้อนรับประสันครับพี่น้อง เนื้อครับเพิ่นว่าคือห้าซอยจุ
บอกแม่บ้านเอา แนวแก๊สข้าวออกมาแล้ว
ว่าสั้น โศกแล้วล่ะครับพี่น้องโศกแต่เศร้าแล้วล่ะมื้อนี้นะโศกลาบแล้วครับ <laughs> เอามันแล้วล่ะจักสิเป็นจังไดต่อกับบ่จักแล้วครับตอนนี้แต่ว่าสภาพอากาศคือกันกับเมื่อวานนี่ครับผม
พอขึ้นขึ้นมันเสียเริ่มแดดอะไร
ฝนลิ่น ครึมๆฝนลิ่นนะครับผมบ๊ายบายน่าจะแดดอยู่ดอกครับ
มันเป็นตั้งทีแล้วแล้วมันก็
กะ จานตู้นี่เอาเจ้าตะวันสายครับออกมามื้อนี้
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแต่วันจักสิสายออกบ่ออก
อ๋อ
<laughs> หมูมีตะวันมื้อนั้นจักสิสายได้บ่ซั่น
แดดบ่ออกเนาะ
จานคำพันธ์นี่ก็สิเป็น
เป็นนกตัวไม้ครับ น้ำเขามาไม้เปิดตัวไม้
เอ้ย
เจ้าต่อลาบ
เอิ้นบ่เนาะมันเจ้าเก่าหนาผมบ่นะ
จะลาเปลี่ยนเสื้อเป็นเจ้าต่อลาบด้วย
ตัวลาบอาจารย์เจ้าเก่าหนาผมนะครับผมพี่น้องนี่แหละครับผู้ผู้ที่รับดูแลตัวกับอาจารย์คำพันธ์นี่แหละครับผม
เจ้าต่อลาบ
เจ้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนเป็นชื่อเป็นเจ้าต่อลาบว่าซั่นต่อลาบต่อก้อยครับผม
ผมเดี๋ยวนกไปใส่กันเนาะ
ครับของผมนี่เป็นตัวไม้ล่าสุดเลยนะครับ พี่น้องเป็นนกที่เอามาเมื่อวานนี้ครับผมนำเขาเมื่อวานนี้ เล่ากาบ่เคยขึ้นพะเนียดจักเถื่อครับบ่เคยออกซ้อมออกฝึกเลยครับ
โอ้เรื่องนกจากมันผม ผมมันเรื่องแล้วยังว่าอยู่นี่นะ
เปลี่ยนเสียงไม่ซาซาละครับ
เป็นนกที่อายุกงสามปีแล้วว่าซั่นครับผมตามถามเจ้าของเก่าเพิ่นสามปีแล้วบ่เคยต่อเลยบ่เคยเข้าพะเนียดเลยครับผม
มันมีบอกเสียงน้อยเฮียคำคูน้ำ
ผมก็เลยว่าจะมาลองเลยครับผม
นี่ฮัน
เพราะว่าบ่มีนกแล้วครับเจ้าล่ำมาศูนย์อาการบ่ดีครับพี่น้อง
บอกไอ้อาร์ตกุ๊กหอยที่ลงมานี้ บอกเสียงไงผมที่ตากลงผมพ่อบอกตากลงมา
บ่ค่อยเล่นครับเมื่อวานนี้ผมก็เลย เอามาลองเลย
สามตัวเพราะว่ามันป้าสิแตกมันสิ
ส่วนนกฝึกอยู่บ้านก็ยังบ่ขึ้นยักตัวครับผมขนโลน
เพื่อจะใช่นี่
เจ้า อา
ผมว่าใส่กรง่เก่าผม
โคกี่พ่นกับขนโลนครับผม ก็เลยเอาตัวไม้ละเอามาลองมึงเลยขันบ่ขันก็ ลูกกันมื้อนี้แหละครับผมจะเดินทางไกลเติบอยู่ครับพี่น้อง เกือบยี่สิบโลพุ่นแหละแต่ว่าจักสิเป็นจังไดขันนี่ผมบ่บุเขาพะเนียดครั้งแรก
มันลึง มันลึงนกผมแล้วจ้ะ
เอาไปลองน้ำกันครับผมพี่น้อง รุ่นน้ำกันทางมาฮอดไม้ครับพี่น้องเป็นไม้สวนปาล์มของจัน คำพันธ์เพิ่นครับผม นกหลายแต่บ้านโอ้หกอือตื่อเลยพี่น้องจักสิไปใส่จังใด
บัวข้างใต้พุ่นมอง
<laughs> ครับผมเอาก็สิพิจารณาแล้วครับผมพี่น้อง หาหมองไส้หมองยังแล้วครับผม นี่ครับผมสภาพทั้งนี้เป็นสวนยางครับ
นี่ริวตัวนึงอยู่ใต้
มืดอือคือเลย ทั้งนี้แปลนเนี่ยเป็นสวนหญ้าครับผมฝั่งนั้นก็เป็นสวน ยูคาครับผมอันนี้ปาล์มล้วนๆเลย อือคือเอา ลุยครับพี่น้องเป็นยังไงค่อยว่ากัน นี่ ใส่ขางปลาปาล์มไว้ไว้ปลายางไว้ครับพี่น้อง นกไม้ผมครับผม จักสิขันบ่ขันได้อครับเด้อดินปู้ปัวอยู่ ดินอยู่ครับผม เขาพเนียดครั้งแรกในชีวิตเลยครับผม ใส่หกไว้เลย โอ้ งานบ่ขันอยู่พี่น้อง มันบ่มีหม่องครับผมแต่ยังซีครับผมสภาพไม้ เอา ลองเพิ่งครับผม จนกฝึกผมใหญ่มาใส่พีนะครับพี่น้อง ต้องหันใส่ขางทางโพดครับรถอีแท็กเพิ่นแลนพาไปก็เลยเอาลงครับผม อีแท็กเพิ่นออกจากนี้แล้วครับไปขึ้นไปทางคุณ ไปคุณครับผม ก็เลยย้ายมาใส่พี่ครับผม พอยาได้ยินเสียงเรียกแล้วครับคู่ครับผม ว่าขันโยนเลยครับผมสงสัยนกปลาบินไก่มันก็ยังไงให้นกปลาบินเขามาแถวนั้น แล้วก็เงียบแล้วบัดนี้ ดิ้นอย่างเดียวเลยพี่น้อง ดิ้นครับผม บางยามันเสียงเพิ่นเสียงนกปลาครับว่าจัก ได้ยินบสัตว์ปานไหนครับ เงียบแล้ว สงสัยนกปลาบินไก่เสือ เอา ลุ่นตัวครับพี่น้อง กำลังนั่งลุ่นนกเจ้าของอยู่ครับผมพี่น้อง สิขันลุ่นมาสิขันบ่ขัน จากคำพันโทรมาแล้วครับผม ทึ่งๆนี่เหตุการณ์ตื่นเต้นแล้วครับผม จากคำพันจัดแล้ว เจ้า ไม่ขีดไฟครับผม ไปครับไปเบิ้งหน้าตาเสื้อน้ำกันพี่น้อง มาหอดแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วสันเจ้าไม่ขีดไฟ จัดแล้วครับผม ของแท้ครับ เป็นได้จัด คือบริยินเสียงนกปลา
โอ้คู่เฮกับจนๆยังมันนั่งรุ่น
บ่
โอ้ย
อือหูไหลคอแน่นปุ๊บเลย
ครับ ซบบักไงห้างไงห้างเงาซบ
เอา
อาจารย์ปดอาจารย์ตุ๊
แต้มแรกแหกมันแล้วครับพี่น้อง ปดปดปด
ยกปูเด้
ยกโป้ได้ยันสุดยอด
สุดยอดไม่ขีด
ไม่ขีดไฟครับผมพี่น้อง
คัดซี่ท่านอาจารย์ตู้ได้ยินเหรอท่านเราบอก
ซี่ตัวนั้นมันขาดอยู่
ตัวไหน
บักนกตอน
โอ้
เพราะว่ามันจะยินแต่มันคัดสามอาจารย์ตู้ได้ยินมันคัดสี่ท่าน
โอ้ยอย่าเบาดีอย่าเบาหลายเพิ่นสีคอแบง
นี่
<laughs>
เปิดไปตั้งหาพันเก้าให้ก็เอาตัว
เอา เรียบร้อยแล้วครับตัวแรกแห้งมันแล้วพี่น้อง
นะเลยไปที่สองของผม
นี่หอดเสียนซ้อตัวนี้
ครับอาจารย์มึงดู
เสียนซ้อนะเออ
ว่าซบไงซบเงาดียังไง
นั่น
โอ้หลายคอเลย
เอา
แต่แต่มึงดูโอ้มันดิ้นแม่มันไม่เคยดิ้นมันเคยดิ้นคือเด้แต่มันผู้ให้ประจำ อ๋อ ผู้ไม่คิดว่า
โอ้ยโอ้ย
ไม่ตัวที่สองเนาะ
เอาทำไมก็เลยตัวที่สองของคน
เอา ไปใส่ถุงไว้จาน
เยี่ยม
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องรุ่นแต้มต่อไปครับบัดนี้
หางนกแซวด้วยนี่จาน
ฮะ
หางนกแซว
นั่นหวะเด็ก
ได้หางนกแซวพร้อมครับพี่น้องนะครับ
มันดีบ่
ฮะมันก็หายากแล้วหางนกแซวเนาะ
ของแปลกของแปลก
บอกนั่นก็หานกแซวได้บอกไอ้ดาวเรื่องผมพะนะ
ของแปลกของแปลก
อ่า
บอกไอ้ว่าเหียบผมนะ
ของแปลกครับพี่น้องนี่นะครับได้หางนกแซวแล้วครับเอามาไม่ไม่จานงุ้มลง เออนี่ก็ได้นี่
อืม
นี่ครับผม
เห็นบ่
ของดีแล้วครับพี่น้องของดีแล้วเอา
โอ้ข้ามจนสุดเนาะ
ใส่ถุงใส่ถุง
นั่นบ่จันก็ปลาเขียบพี่บ่จันบ่
สุดยอดแล้ว
ที่
เอาหุ่นดู
โอ้ขึ้นเลย
รุ่นแต้มต่อไปครับ
เบิ่งจังไดว่ามันขึ้นมาเป็นดำตัว
นกปลาเขาเจ้า ตัวซับครับผม หรือเจ้าก้าวหนาผมนะครับผมพี่น้องเขาแล้วเขาแล้ว นี่ครับแต่งข้าพันใส่ไปนี่ เขาร่วมแล้วครับผม เอาคู่แล้วครับ คู่แล้ว บุเห็นพระเนียดนะครับเห็นแต่ไม่สาวหวยโดนเรียนโดนเรียนที่พี่น้อง คู่แล้วคู่แล้ว เอา เรียบร้อยครับผม เจ้าตัวซับบ่ ตัวลาบโอ้ตัวลาบอุ้ยเจ้าตัวลาบครับผมเปลี่ยนซื้อไหมผมเลยจำซื้อไม่ได้เจ้าเก้านาแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม จากพันจัดแล้ว
หมาแล้วน้ำกินลาบบ่เฮ้ยจานเด้อ
อุ้ยเอาแต้มสองของทีมงานแล้วครับพี่น้องจานคำพันใส่มาสองตัวสองแต้มแล้วครับผม บินลงใส่เลยบางยานนี่ ไปไปจานไปเอามา
โอ้มีแต่พูดเดียวใช้ใช่ปะ
คนว่าจานตัวที่ใส่ทั้งผีว่าแต่เอาเนื้อจานก็ใส่ของแล้วมาใส่
เอา ไปไปเอาเข้ามาไปเข้ามา
บักนั่นเด้น่ะ บักสูก็บักนี้บักนี้เด้น่ะ
เอาบ่
เออจานเขาไปใส่มันบินออกมานี่เด้เนี่ย
โอ้แม่นว่าตัวเสียงน้อยจักหน่อย
อ่า เออ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวถาเบิ้งครับผมหน้าตาซะเลยน้ำกัน ไปแล้วครับพี่น้อง พุ่น ไว้ไว้แล้ว เอา มาแล้วครับผมตั้งแต่ย้ายคายมาแต้มแรกเลยครับเนี่ยเจ้าเก้าหนาครับผมหรือเจ้าต่อยังเกาะต่อหลับ ต่อหลับต่อก้อยครับผมพี่น้อง <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เอา คัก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 
ฮะ
เอา ถึงแต่ขนมาสั่นพี่น้อง คือวางสั่น โอ้ยบ่มีนกอีหลี โอ้ยได้แต่ขนครับพี่น้อง
กี่พิษ
ก็สิขี้ไล่แท้ เอ้ย ได้แต่ขนมาสั่นครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
รอเบิ่งตารางดูว่ามันตกลงหันบ่
เอา โอ้ย ไปแล้วครับจานตู้ เข้าไปวิเคราะห์ซอยกันแล้วครับผมพี่น้อง ว่าถ้าพะเนียดฟาดอยู่ ตกอยู่น้ำมันนั่นว่าสั่นซอกซอยกันว่าสั่น เพราะว่าฟาดลงไปพะเนียดหลุดนกโดดเข้าไปแล้วบ่เห็นบินออกนะครับพี่น้อง เอา ลองของมีสาวเบิ่งกอกกอเบิ่งครับผม โอ้ยเอา งึดดิ เห็นแต่ขนว่าสั่น เอาจานตู้กำลังเสียวไม่สาวซัวซัวเบิ่งครับผม เพราะมันเป็นพุ่มน้าเลยครับพี่น้องพุ่มน้าพุ่มทึบเลยครับ ถ้ามันค้างอยู่ทั้งคัน
สมคนหน่อยนะนะคนแบบนี้เต็มเลยก่อนอยู่นี่
นี่ครับพี่น้อง หลักฐานครับพี่น้องบ่ได้เก็บมาแต่ทางอื่นเด้อ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้า
โอ้นี่เห็นป่ะนี่มันเกาะตัวนี้อาจารย์นี่เห็นป่ะนี่มันแข็งเห็นป่ะนี่ เนี่ยตัวตัวนี้มันเกาะนี้เอาที่นั่นนะ
เบิ่งหน้าอาจารย์คำพันธ์เลยครับพี่น้องอาจารย์คำพันธ์เด้อ <laughs> ตัวแรกบ่ได้ตัวแรกแหกมัน
โอ
แต่ตัว้ลาบครับว่าสิจัดตัวแรกให้บ่ได้ซ้ำ
ย ว่าหันมันจะผิดได้อาจารย์ตัวนี้
เอาเอาเอาถือว่านับแต้มเลยไป
ใช่ละ นี่เนี่ยมัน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 ตัวนี้มันเกาะแล้วมันตึงจังสีเอาตอนประมาณนะ
ถือว่า ถือว่านับแต้มให้มันซะ
เนี่ยมันมันตึงจังเสียดังนะ ครับ
นี่ผมสิบอกจันจะเฮ็ดสูงโพดนี่นี่จังจังว่าขั้นนกเหยียบไปนี่มันสิมันสิบ่
มันสิตีนกออก
เออ
ตัดเข้าไปอีกยังว่าผมว่า
คือบ่ไงขั้นบ่สั่นเก่าสปริงออก
ว้าว โอ้
ให้เวลามันเหยียบให้มันมัน
โอ้ตายตายโอ้เจ็บเลย
บ่เวลาเหยียบให้มันลงมาพี่เลย
ครับ
อันนี้อันนี้ขั้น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 
นี่มันตกอยู่พักนี่อย่ามันตกพักนี่
เออแม่น
อืมถ้าตัวนี้ขาดปุ๊บนกมันสิเหยียบจังหวะนี้พอดีเลยแล้วมันสิกวมพอดีนี่จังหวะช่วงนี้
อืม เอา
โอ้
มันสิฮ
เอาไหม
ผ่านยังฮักว่า
อนกได้
เอาไหมครับเอาไหมพี่น้องเอาไหมถือว่านับแต้มให้เพื่อนละ
เหยียบยังหรอพะเนี่ยตัวนี้ แต่แต่ว่าขนกล่องอยู่วางนี่ได้อาจารย์
เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งกัน
ขนกล่องอยู่หมองนี้เลยนี่ขนน่ะ
อืม
เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งพุ่นครับผม
ที่หาเสียนคนละคนน้อยจังสินะ
โอ้ยก็นั่งด้วยน้องผมก็เห็นมันโดดเข้าไปเหยียบอยู่เนาะ
ผมพาลงไปเบิ่งนกผมก่อนบัดนี้ พามาจอบเบิ่งนกฝึกผมครับพี่น้อง เงียบครับผม เงียบไปเลยตอนนี้บ่ปากบ่ติง หูจงป้องเลยนะครับพี่น้องสอดออกไปไหนครับผม นี่นี่โอ้ยนี่พี่ครับพี่พี่ซื้อนี่พี่ ผมอยู่ในสวนยางครับผมนี่ ลีอยู่ แล้วเดี๋ยวผมเช็คอีกแป๊บนึงครับพี่น้อง โมแน่ใจให้กันเพราะว่าได้ยินเสียงคู่อยู่ครับว่างั้น เสียงคู่เพิ่นอยู่ แล้วก็เงียบไปเลยตอนนี้ บังพอดีพอดีเลยครับขั้นฟาดก็ได้โอ้นั้นค้อนนะครับผมบังพอดีหันหันไปทางพุ่นพอดีครับค้อน เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงครับผม พอเห็นขั้นฟาดครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมพาเขาไปจอบบ้างดีกว่า เป็นยังเป็นกันละ ว่าได้เก่าลงเท่านั้นละ จอบบ้างดีกว่าพี่น้อง ค่อยบ่ค่าใจครับ ปองสิออกคุณนะครับผมเดี๋ยวสิพาจอบอยู่นี่ บ่เห็นขั้นฟาดครับพี่น้อง ขั้นฟาดบ่มีครับผม เพิ่นเดียดหันหน้าผมเด้อครับเด้อ นี่ผมอยู่ด้านหลังของมันเนี่ยบ่เห็นขั้นฟาดครับ เมื่อใดให้มันบังบ่ แต่ตอนนี้นิ่งเลยครับผม เจ้านกฝึกผมก็นิ่งไปเลย บ่เห็นขั้นฟาดแต่ว่าก็บ่มีนกดิ้นครับผม นกอยู่หน้าซ่านก็บ่มี เอาคือมันลั่นลักลั่นติ โอ้ย โอ้ยถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ถึงอีหลีถึงอีหลีครับดิ้นแล้วดิ้นแล้วพี่น้องไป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 เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงอู้ย ออกมามือแรกแหกหมานเลยพี่น้องเอ้ย เอา นี่ครับนี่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 โอ้ตัวนี้มีออกแล้ว เอา ถึงอีหลีอ่ะ โอ้ย ถึงอีหลีอ่ะ ว่ามันเห็นดินอยู่เหรอครับพี่น้องเห็นดินอยู่หน้าซ่านเหรอครับผม นั่นโอ้ยตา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 ยโอ้ตายตายตาย โอ้ยดินแห้งแท้ดินแห้งแท้ นี่ครับผม ขั้นฟาดกันนั่นแหละอ๋อถึงแล้วถึงแล้วครับพี่น้องนั่นนั่นนั่นเอาทุ่มลงมาเลยครับเด้อ ลงมาทางกลางพี่ละ นี่ครับลงมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับงาที่ใส่กันได เนี่ย โอ้ยเป็นยังไงล่ะ ไปครับ ไปปลดอยู่รถอยู่เรือพุ่นละให้ทีมงานปลดให้ครับผมพี่น้อง มันมีถุงมา โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออกครั้งแรกเลยนะครับพี่น้องขึ้นพระเนียดครั้งแรกพร้อมครับผม ทั้งยานบ่ขันอยู่ กับบ่ขันแหละครับผมจนนกป้าเขาพุ่นเลยค่อยได้ยินเสียงเรียกเสียงคู่เอา มาแล้วมาแล้วไป ไปฮอดรถพุ่นแล้วครับพี่น้องบัดนี้
พูดอ่ะ
ฮอดแล้วครับพี่น้องโอ้ทั้งหอบ
ป่านบล็อกเดียวกันว่ามันคอกเดียวกันบ่เลย
เอา
เออ
กันกันตัวออกปลดออก
โอ้ตัวนี้ขาสั่นก็ตัวนั้น ตัวนี้ขาสั่น
เป็นนกผมผมสันนิษฐานนะครับพี่น้องเป็นนกตัวที่ถือกันพระเนียดจันทร์คำพันธ์แหละครับแล้วก็แล้วก็ไปหานกผม
โอ้ตัวนี้มีขนขาวพร้อมตัวนี้
ฮะ
คนอาจารย์ดิ
ขนขาวพ่อพุ่นอ่ะ
คนนี้
ใส่
นี่
ใส่มึงดูเออแม่นอีครับพี่น้อง
โมเมียนขานี้กับมี
บ่บ่แม่นเป็นคนละขนคนละขน
หมอ คนละคนได้อาจารย์
เด้ด่างคนละด่างอยู่เด้
ครับนี่
เด้ แม่นบ่นี่
แม่นนี่ขานี้กับมี
เออเอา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 สั่น เอาปลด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 พี่น้อง
ตัวนี้ขาตัวนี้ขาสั่นดีตัวนี้
แต้มแรกแหกหมานไว้แล้วครับนกฝึกผมผมจะตั้งชื่อว่าเจ้าพาล่าด้วยครับพี่น้อง
เป็นไง
อย่าแก้ปวด <laughs> เพราะเอามาเอามาในเฉพาะกิจครับผมเพราะว่าบ่มีนกต่อก็เลยเอาเขามาในค่ายออกเลยครับ
โอ้เฉลยตัวแรกเขาห้ามเลี้ยงเสียดผม
เออ
มันคือกัน
จะให้เสียจานตู้แล้วครับ
อาจารย์ตัวนี้ได้ตัวนี้ผู้เราวงดาก
อ่า
เอา
เลยโอ้ทั้งเหลืองทั้งเหลืองเนี่ยเนี่ย
มาทานมาทาน
ตาดักเหลืองเนี่ยผมมักเลยได้นี่
ออกมาแก้ขัดครับผมพี่น้องเพราะว่าเจ้าล่ามาสูนเล่นบ่ได้ก็เลยเอามาแก้ขัดออกมาเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนนะครับดินอยู่เบิดคืน ตื่นตื่นสถานที่เอาเจ้านี่
ถ้าผู้เหยียบหรือว่าเหยียบได้ตอนนี้ยินคู่
ผ้าออกมาเลยครับผม
ตอนมันคู่แล้วมันเหยียบ
เรียบร้อยแต้มแรกแขกบานแล้วพี่น้องเอาจานจานยกป่วยนะ
ลงไปหันเหยียบแล้วมันบ่ สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดสุดยอดเออแต้มที่สองมาแล้วครับเกือบได้แต้มที่สามพุ่นละ
เห็นเทียนเดียวแล้วตอนนั้นเนาะ
<laughs> เอา พอกันอยู่ไหมไหมครับพี่น้อง
เออนี่มันทำได้สิแม่จัน
มาหอดไม้ครับพี่น้อง เทือสีหอด
นั่นแหละขวดน้อยผมนะเออนั่นแหละ
โอ้ เอา นี่ครับไม้ข้างในนี่ ไปครับหาหมองไส้ก่อนครับพี่น้องเสียเวลาบ้านโดนเราขี่รถอ้อมโลกอยู่ จักสิคันให้ผมว่าเด้อไม้ที่สองบาทนี่
หน้าก็อ้อมมาใกล้ๆกับพ่อเนาะอ้อม
ใส่ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง จะเป็นไม้ที่สามครับผม ของเจ้าพาราครับผม ซื้อเต็มๆซื้อพาราเซตามอนนะครับพี่น้อง ซื้อ เล่นๆซื้อพาราครับผม ผมใส่ต้นดูหน่อยไปเลยครับผม จานอาร์ตเอ้ยจานคำพันลงไปพูนครับดอนฟังนั่นพูน จานตู้นี่ครับใส่ใกล้นี่ นี่จานตู้อันนี้ เอา ยังไม่มีเสียงนกปลาจักตัวครับผมมีแต่เสียงเครื่องตัดหญ้าแอดแอดอยู่ จานคำพันว่าเมื่อวานมาเช็คหมายเราตีตะไล อยู่น้ำมูนี่แหละครับผม แต่ตอนนี้เงียบกิ๊บนกปลา ก็เป็นช่วงเที่ยงๆแหละครับเที่ยงๆนกปลาน่าจะเขาดอนเขายัง ล่อนกต่อขันขึ้นพุ่นละสิเที่ยงบ่เที่ยงก็ได้ เอาพอไปลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้อง จานตู้นี่ส่งสีวินวินจังน้อยนะครับมื้อนี้ <laughs> หมดไปหลายหมดไปหลายบวกหลายแปรแล้ว <laughs> เอาลุ้นน้ำกันครับผมแต้มที่สามสิตามมาบ่ เอานกลงแล้วครับพี่น้อง เจ้า อันนี้เจ้า ไม่ขีดไฟก็ลงแล้วครับผม ของจานตู้นี่เห็นง่ายไปแท่นเจ้า เจ้าพระราผมนะครับ พระราผมขันโยนขึ้นสาวนกนกป้าบินเขาร่วมเลยครับพี่น้องจับไปบดีมีแต่นกปลาเห็ดบ่ยอมเห็ดเลย บ่ยอมสูงมันเลยเอาลงครับผมให้จานตู้เขาไปใส่แท่น ลงมาพักก่อนครับมัน ดินย่างเดียวเลยพี่น้องเป็นนกดินจักหน่อยครับผม
เขาเหยียบมันคู่ป่ะ
ตอนนี้เจ้าต้อลาบคู่ย่างไงเลยครับตอนนี้
ปกติเขามันคู่ป่ะอาจารย์เขาเหยียบ
ฮะ
นกปลาคู่นี่แหละ
ปกติเขาเหยียบ
มิด
นกปลาคู่
โอ้ยยังต่อหลับ
ตอนนี้เจ้า ตอนนี้เจ้าต้อลาบคู่ครับผมพี่น้อง
มันเป็นบักครั้งมันม้วนหันได้ยังว่ามันอยู่ใกล้ๆกันทางเดียวอยู่หอเชียงหน้าหันหันมันม้วนหัน
เอาได้รุ่นครับเจ้าตัวลาบที่เป็นแต้มเป็นแต้มมันสิได้แต้มเครื่องบ่พี่น้อง
เหยียบแรกได้เครื่องเดียว
<laughs> เพราะ แต้มแรกได้แต่ขนครับผมให้เครื่องเดียว อันนี้แต้มสองสิได้บ่
โอ้แต่เสียดายเนาะ นกเห็นเห็นนี่แหละโอ้ผมพลาดยังไง
จานคำพันธ์ครับ จานตู้สิเขาไปเช็คนกเจ้า ตัวลาบครับผมพี่น้อง
พูดว่ายังคู่ครับจ้ะ
คู่อยู่คุณครับผมคู่ไหล จานตู้ครับจานคำพันธ์มาแล้วครับพี่น้อง
แล้ว จานไงเพิ่นหันค้อนเขาออกนอกเนาะ
บ่
นกเกี่ยวเต้นมือเนาะ
โอ้ยสู้ได้อีกจัน
เหยียบให้ตายอาจารย์ ว่ามันบ่มีงา
จันคำพันหันค้อนออกนอกกันพี่น้องนะ
แต่มันเป็นสีไหม อันนี้นี่เป็นต้นใหญ่มันว่า
เออ
มันเป็นใหญ่สูงไปแล้วมันมันมีแหนงหนึ่งแหนงขึ้นมาเป็นเป็นอยู่จังสี
เออ
อันเนี้ยมันจะโยงเสียผมก็จำเป็นต้องได้หันออกมาจังสีแต่ว่าทางผีมีงาเหยียบเนี่ย
เออ
ทางผีเป็นแหนงใต้โพขึ้นมา
เออเอาเอากูเป็นหยังครับมันนั่นสิเหยียบเก่าแหละครับมันได้ครับมันสิได้
ของผมมันหัน
ตอนนี้ตัดสินใจเข้ามา เช็คเบิ่งเจ้า ต่อลาบครับผม แล้วก็เสียวลงเลยว่าสั่น ได้บ่ได้ก็ได้นกเปียนาเปียหลังอยู่แต่ว่าจัน คำพันว่าบ่มีหม่องใส่เพิ่นเลยใส่หันค้อนออกครับผมนกเขาทั้งด้านหลังตลอดเลย หันค้อนออกนอกว่าสั่น เอาไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเป็นยังไง นี่ครับ นี่ยังสอนอยู่ว่าสั่นพี่น้อง
กินควันไหม กินควันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาสี
เอาสิไปเปลี่ยนค้อนไม้สั่นพี่น้องนั่งสอนอยู่ว่าสั่น เดี๋ยวค่อย มาลุ้นอีกทีนึงครับผมอันนี้ค้อนก็คือเป็นแต่ใส่อยู่นะ เออ เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเนี้ยเปลี่ยนค้อนครับพี่น้อง เดี๋ยว นี่เรบินออกแล้วบินออกแล้ว
มันไปว่าไกลหรอกนะ
เอา โอ้ย
ไปเราสามไปก็รอดนั่นแหละ
ลมมาบักยางแห้งเลยครับพี่น้องฟ้ามืดคือคือหมดเลยครับผม บักยางล่มเลยบาทนี่ ก็สิพากันเอานกลงแล้วครับผม จานข้าพันกับจานตู้ไปเอานกลงแล้ว ผมเอาลงจะดนแล้วครับผม ส่วนเจ้าก้าวหนาหรือเจ้าต้อลาบกับ ผมเปลี่ยนค้อนไห้ครับบางอย่างนี่ผมใส่ค้อนไม้ไห้แล้วก็ บ่รู้ว่านกปลาสิเขาอีกบ่เพราะตอนนั้นเขาเขาไปแล้วเปียนาเปียหลังอยู่ครับแต่บ่เหยียบ ผมก็เลยขยับค้อนไม้ให้วันนี้ล่มมากครับผมพี่น้อง จานข้าพันเพิ่นว่าเพิ่นใส่ถิ่มไว้นี่แหล้วสั่นเดี๋ยวนั่นเพิ่นค่อยสิมาจอบเบิ่งเอาสั่น เพราะบ้านเพิ่นอยู่นี่ครับผม บ้านเพิ่นอยู่นี่ก็เลยพวกผมก็สิถือโอกาสกลับก่อนครับผมเพราะว่าสภาพอากาศล่มมากฝนมากแล้วครับผมย่านบ่ทัน เอามอเตอร์ไซค์มาครับพี่น้อง เอา ก็ได้ยินเสียงเรียกขึ้นอยู่ครับบางอย่างนี่ได้สิเป็นจังไดแบบฟุกๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พากันใส่นกถิ่มไว้นี่ครับจานตู้อยู่นี่จานข้าพันใส่นี่ครับผม วันนี้พากันขึ้นไปรุ่นเจ้าต้อลาบเรื่องบุญครับ วันนี้สิพากันเอาลงมาสั่นว่าล่มฝนมาสั่นเรียบร้อยแล้วว่าสั่นพี่น้อง จานข้าพันครับผม เก็บแล้ว เจ้าไม่ขีดไฟแต้มสองแล้วครับมื้อนี้ เป็นแต้มร่วมสามแต้มครับผมโอ้ ได้แบบฟุกๆอีกแล้ว มาแล้วครับอาจารย์ข้าพัน
ของก็ตกปีนี้มาคือทรงดังเลย
หวานแบบฟุกๆครับวันนี้โอ้ยขันบอกไปเอาลงกันสิว่านั่นนะ
คืออีสอนเข้าไปคุณก็บ่จักน้อยจันเนาะ
เอ้ย ตอนแรกเพิ่นสิใส่นี่ครับใส่ใส่มันเถียงกันซื้อนกต่อสั่นเพิ่นขันใส่กันสั่นมันไก่โพดผมเลยบอกไปใส่กกนั่น โอ้ยเอานี่ครับเห็นแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้งามอยู่
ตัวคู่กันจะเป็นตัวแม่หรือตัวผู้พวกนี้ตัวนั้น
เอา โอ้ย
ล็อกอย่างดีเหมือน
มาละเกาะ
เอา มาแล้วมาแล้ว
ถุงเขาเดี๋ยว
แต้มสามของทีมงานนะครับพี่น้อง โพดบ่
ลอยเพื่อ
เอา สุดยอดสุดยอดเอายกปูนะจัน ยกปูนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอา
เลิกกันละ ที่มันดักด้วยกัน
กะ สิถือโอกาสปิดคลิปได้ด้วยครับพี่น้องเพราะว่า สภาพอากาศมาเลี้ยวไล่เหลือเกินครับผมมาดำปื้อปื้อมาฟังนั่นผุน ก็สิถือโอกาสปิดคลิปเลยครับผม เอา เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม เอาสวัสดีครับ
ครับ